คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องแอดมินเก่ามาเชียร์ขอสวัสดีพี่น้อง FC สุขุสุขคนเด้อครับผม ครับพี่น้องครับเดี๋ยวงวดนี้จะไปตามต่อเลขของพอเซียนส่องดาวเด้อครับผม ครับ พอเซียนส่องดาว เดี๋ยวจะไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขเลขใน เลขตั้งหลักเพิ่นนี่ก็เข้าดีเด้อครับพี่น้อง จังไดก็ฝากเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อครับผม
เอาถ้างวดนั้นเพิ่นเข้า61ตรงๆเลยบ่
แมนพวกนั้นก็มี61แล้วก็มา58ครับผม
อืมล่าสุดนี่เป็น58เนาะ
ครับ แมนล่าสุดนี่เป็น58เลขในอันนี้ตั้งหลักของเพิ่นนะครับผม
อืม
เดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกันเด้อครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง พ่อครับ
ครับ
ลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อเด้อครับผม
ครับผม
พ่อ อัน
ครับ
ลูกจี อันให้ฉายาพ่อเป็นอันเซียนส่องดาวเด้อพ่อ
ใช่คือกัน
เซียนส่องดาวนะพ่อเนาะ เพราะว่าเลขพ่อ
เอาเสียนต้อง
เขาดีอีหลี
ครับ
จากพ่อหนุ่มโสดเป็นเซียนส่องดาวเด้อครับพี่น้อง
บอกเขาแน่ล่ะ
ครับ <laughs> ครับผม พ่อนี่อันบอกในคลิปนี้เลยพ่อวันนี้ จาก
ผู้แฟนเนี่ยผู้แฟนพ่อเนี่ยผัดว่าอยากให้ออกกันนี่
อ๋อ โอ้ย
ผู้เขาเล่นผู้เขาอันนั้นนั่น มันโมเมนต์หน่อยๆได้อย่างนี้โทรศัพท์นั่น20เบอร์อย่างนี้นะ
<laughs> ดังครั้งเนี่ยพ่อ
แต่เขาส่งมาให้เล่นมาประจำของใครของมันเลย
ครับ แต่ว่าซื้อนี่มีคนใส่บ่พ่อเซียนส่องดาวนี่
อันใดก็
เซียนส่องดาวนี่เป็นซื้อที่ลูกตั้งให้ไหมนี่มีคนใส่บ่วะ มีคนรู้จักบ่
บ่มีผู้จัก
ครับผม
มี
อันลูกกับจิมานครับผมพอนุ่มสวดก็จีกลายเป็น
พ่อนมโสดเนี่ย
เซียนส่องดาวเด้อครับพี่น้อง พ่อครับ อัน
ครับ
ตั้งแต่ตามพอมาก็ สองงวด หลังจากนั้นก็นานๆก็ซ่อมซื้อเนาะ วันนี้เอาพอมาขึ้นเวที
ครับ
อันเลขตั้งหลักพอกับจับคู่นี่จริงๆกับเขาอยู่แล้วเนาะพ่อเนาะ61 งวดก่อนนู้นครับผม
ครับ ครับเขาคงอ่อนแล้ว
เขาคู่งวดครับผมแมนอยู่พ่อ
ครับ
57กับเขา
ครับ
ล่าสุดก็คือ58
ครับ
ครับ58ก็มา งวดวันที่16 ธันวาคมนี่ลูกก็เลยสิมา ขอคือเก่าครับพ่อเลขตั้งหลัก
ครับ เลขตั้งหลักกัด 3 4 5 6
3 4 5 6นี่คือแถวบนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
3 4 5 6ครับผม แถวล่าง
8012
8012ครับ
ครับ
งวดนี้พอให้เด่นตัวใดครับผม
8 กับ 0
8กับ0ครับผม
ครับ
งวดเมื่อกี้พอเด่นให้คือหาเนาะพอเนาะ
5 กับ 3
หากับ3ใช่พอ อันนี้งวดนี้พอเด่น8กับ0นี่ อันเลขพ่อนี่ไปบนรางได้ครับพี่น้อง
ครับ
เป็นเลขบนรางก็ซื้อได้ทั้งบนทั้งล่างครับผม เลขตั้งหลักพอ เขามาจริงๆแล้วเขามาจังหวัดแล้วพอตามสถิติเลย
ตามสถิติเนี่ยมันก็22งวดละ
22งวดเด้อครับพี่น้อง คือ
แต่17 มกราคมละ
ครับผม
ไม่
น่าสนใจเด้อครับผมเลข ที่เรียงแถวกันอยู่นี่ครับผม อัน ลูกสามอันเพิ่มเติมได้พอ ไอ้เลขแถวบนนี่ก็ ส่วนมากก็จีต้องมาจับข้างล่างเนาะพอเนาะบ่ได้ว่าจับเป็นแถวนำกัน
ครับ
คือล่าง
บ่มันบ่จับคู่กัน
จับคู่ ครับผมมันบ่ค่อยมานำกัน
ครับ คือจัง8012สิก็บ่ไปนำกัน
ครับ แต่ว่าเห็นพอเกินไปว่า ถ้าเป็นหลักร้อยนี่มีสิทธิ์ได้บ่ครับผม
มีสิทธิ์ได้หลักร้อย
อ๋อ แต่ว่า10หน่วยนี่บ่มาอยู่แล้ว เลข 2ตัวนี่บ่มาครับผม
ออกมาอยู่แล้ว
เอาต่อเลยได้อพอบาดนี้อยากให้พ่อจับเป็นแนวทางให้นะครับ ครับผม
จับกะ38
38ครับผม
48
48
50
50
60
60
40
40ครับผม
เอา3ตัวว่ามา
ครับ อันสองตัวนี่พอเน้นตัวใดนะครับผม
สองตัวเลยมันเน้นมาได้แล้วมันกันนี่แหละไอ้อา
คือต้อง
คูณ
โอ้ครับผม คือขัดมาแล้วนะพอเนาะ
ครับ
ครับผมลองพิจารณาเบิ่งนะครับ สามตัว
3 ตัวได้เอาอยู่ว่า3ตัว
เอาอยู่พ่อ งวดนี้จะเอาสามตัวให้มันแตกเลยครับผม <laughs> ครับ
538
538ครับ
148
148
350
350
360
360
540
540ครับผม เลขพอก็มี
ครับ
สองตัวหาหางแล้วก็สามตัวก็หาหางเช่นกันได้อครับผม ก็ลองพิจารณาเบิ่ง
หรือจะเอา6ตัวเอา6ตัวพร้อมบ่
หกตัวนี่คือ
6ตัวลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่รถแล้ว
โอ้ 6 ตัวซื้อลอตเตอรี่ เอาอยู่พ่อครับผม
ครับ
เอาเป็นแนวทางเบิ่งครับผม
538
538
360
360อันนี้เลขจังไดพ่อนี่
เลขที่ อันนี้แหละเลข นิมิตเลขฝันนี่แหละ
โอ้เลขพ่อฝันมาประกอบกับเลขคำนวณดีครับ
เลข เทวดาผู้รักษาบอกนี่แหละ
ครับสาธุครับผม มันก็เข้าเลข3ตัวพอไอ้ตัวนี้36
เขา มันเข้าอยู่
อ๋อเลขต่อกันเลย3 5 3 8 3 6 0เอาพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง
ครับ
พ่อเพิ่นก็เป็นแนวทางเป็นสะพานบุญมา อันนี้ก็คือเป็นงวดที่3แล้วเด้อครับผม ที่สำคัญคือว่า เลข อ่านแถวตารางพอตั้งหลักพอนี่จับคู่แล้วก็เข้าตลอดเด้อครับผมอยู่ที่ว่า จะจับตัวใดเนาะพี่น้องอ่านคำพอเนาะ สิแม่นๆครับผม
บ่พลาดจักเทื่อแล้ว กันจับถือ อันพอออกมาบ่ถือมันก็สิออกในซุ้มนั้น 32ตัวนั่นแหละ
แม่น ใช่ครับผม
มันสิไปครับเด้เลขพรบ่นิ่งเด้
มันบ่ได้ปักหลัก บ่ได้ปักหลัก10เนาะพ่อเนาะ ไป10ไปหน่วยได้
มันบ่นิ่ง
ครับผม
มันไปสิบไปหน่วยได้
แต่ว่าหังต้องมา
ต้องมาแท้ต้องถือแท้
ครับผม22งวดการันตี ครับ
ยังอีก2 งวดก็สิ้นปีเท่านั้นแหละ
ว่าง่ายๆตั้งแต่ต้นปียันสิ้นปีเนาะพ่อเนาะ เขา
ครับ
ครับผม กับพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง อันนี้ก็ตามมาให้พี่ให้น้องครับเป็นแนวทางเบิ่ง เพราะว่าเลขพ่อเขาดี เด่น0กับ8เด้อครับผมบนล่าง เลขเด่นพ่อก็จับออกมากับบ่พลาดเด้อครับผม ก็ว่าง่ายๆพี่น้อง กับติด0ติด8นะครับผมพิจารณาเบิ่งเอา ครับ พ่อครับ
ครับ
อันลูกหลานเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่มาเป็นสะพานให้กับลูกกับหลานอีกเช่นเคยครับผม
ครับ
ครับพ่ออยู่ดีไม่แห้งเด้อพ่อ
ครับโชคดีมีไซเด้อ
ครับพ่อ ครับพ่อขอบพระคุณครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ครับพี่น้องครับ แนวทางตัวเลขของพอนุ่มโสดหรือว่า พอเซียนส่องดาวครับผมก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมมักกะจัดขัดก็ผ่านครับผม เพราะว่าแอดมินเก่ามาเชียร์ก็ได้ซ่อมเบิ่งสังเกตเห็นคักแล้วว่าเลขตั้งหลักพอเนี่ยเข้ามาทุกงวดเด้อครับผมจับให้ถูกเด้อครับผม พอเพิ่นก็คัดมาให้เน้นมาให้แล้วเด้อครับผมพิจารณาเบิ่งเอาครับท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องสุขุสุขคนถูกหวยแล้วเงินไปกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมเงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุขอให้พี่น้องถูกหวยและเงิน งวดวันที่16ธันวาคม64สุขุสุขคนเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ